สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
แนะนำตัวหน่อย
ชื่อรองนะครับ มาจากปทุมธานีครับ
ปทุมธานีเนาะ
ครับ
รู้จักผมได้ไงเอ่ย
ก็รู้จักครูเต้จากการ search ข้อมูล
ครับ
นะครับ เพราะว่าสนใจเรื่อง
ใน Google
ebay ก็ลอง search ดูว่ามีที่ไหนแนะนำบ้าง
search ใน Google เนาะ
ครับผมใช่ครับ
มาเรียนแล้วเป็นไงบ้างคุณรอง
ก็มาเรียนแล้วคุ้มครับ เพราะว่า คือเป็นเหมือนกับเราได้รับทั้งความรู้เทคนิคแล้วก็ไอเดียนะครับซึ่งมันก็มาจากประสบการณ์ของครูโดยตรง
อืม
ซึ่งถ้าเราหาเองเนี่ยคิดว่าน่าจะใช้เวลานาน
อืมทางลัดเนาะ
นะครับ ลองผิดลองถูกเนี่ยน่าจะนานมากครับผม
ครับค่าสอนคุ้มไหมครับคุณรอง
ครับคุ้มคุ้มกับเวลาคุ้มกับความรู้ที่ได้มากครับ
อืม ครับชอบการสอนไหมฮะ
ชอบครับก็บรรยากาศสบายครับแล้วก็คือถ้าเราไม่ทันหรือไม่ได้มีพื้นฐานอะไรมากเนี่ยก็ถามครูได้สบายเลยนะครับครูก็บอกได้ว่ามีอะไรตรงไหนยังไงบ้างครับผม
อืม ถ้าคนที่ดูคลิปนี้อยากมาเรียนกับผมแล้วยังไม่มั่นใจเนี่ยทำยังไงครับมั่นใจดีครับ
ผมว่า ในส่วนของสิ่งที่ได้รับนะครับถ้าเราเทียบกับเงินแล้วก็เวลาจริงๆแล้วมันมากกว่านะครับเพราะว่าถ้าเราเรียนเองหรือว่าเราไปเรียนที่อื่นอย่างเงี้ยผมว่าค่าใช้จ่ายอะไรต่างๆเนี่ยน่าจะมากกว่านี้นะครับแต่กับครูเต้เนี่ยมาปุ๊บแล้วได้ประโยชน์นะครับตรงประเด็นแล้วก็เป็นจากประสบการณ์อะไรเงี้ยครับสามารถที่จะได้ความรู้โดยตรงเลยโดยเราไม่ต้องประมวลผลมากครับผม
ขอบคุณครับ